ใครนอนข้างหลัง พ่อเป็นคนนอน แม่บ้านติ๊กต็อกช่วยสนับสนุนซีอีโอตัวนั้นนะคะ เชิญ บ้านฟ้าไม่เสียค่าชง ใช่ครับ พ่อหลับลึกมาก มันเป็นเรื่องปกติครับทุกคน วันนี้ทำไมมีคนไลค์น้อยจังเลย อ๋อ พี่ใหม่ก็ไลฟ์อยู่ แต่ทุกคนปิดคำเชิญหมดเลย จ้องตรงพ่ออ้าปากพอดี หมดละครับ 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 พูดจนพ่อหลับ ใช่ครับ ยัง น้ำลายแห้งอยู่ ใครนอนอ้าปาก พ่อล้างรถสามคันวันนี้ ทุกคนครับ สามารถกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับ สามารถกดในตะกร้าได้เลยนะครับ สั่งไปสองห่อเท่าไหร่ครับลูก ไม่ต้องดูในราคานะครับ หนูไม่มาเล่นน้ำ เชื่อบอกเราไม่ได้มาครับ ผมลงไปตีบอลของเราวันนี้ ไม่สั่งน้ำหอมไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ทุกคนสามารถ 571 สามารถกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจอันไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน น้ำหอม ยาสีฟันนะครับ สามารถกดดูได้เลย ยาสีฟันล็อตนี้นะครับผมจะเป็นลดขนาดมาจาก 80 กรัมเหลือ 50 กรัมนะครับ ตัวนี้จาก 80 กรัมเหลือ 50 กรัม เพื่อให้ขนาดมันเล็กลงแล้วก็พกพาได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกลิ่นเดิมรสชาติเดิมนะครับ หรือว่าใครที่ได้ของไปแล้ว อยากให้ทุกคนลองนะครับ เพราะว่าแบบเดิมเป๊ะ แค่ใส่ส่วนผสมเล็กๆ นิดๆ หน่อยๆ เพื่อแบบให้คุณภาพมันดีขึ้นนะครับ คนน่ารัก สั่งนะครับ แป๊บนึง ไปเอาผ้าห่มก่อน สวัสดี630ท่านด้วยนะครับ ใครที่ผ่านแวะมานะครับ ฝากด้วยนะครับผมน้ำหอมคอลลาเจนแล้วก็ยาสีฟันนะครับ แม่กดสั่งน้ำหอมไปแล้วครับโอเคแช่ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับ ทุกคนอีก150ทุกคนอีก150 150ทุกคนรีบช่วยกดให้หน่อยนะครับอีก150 บาทนะครับ อีก150 บาทนะครับ ตอนนี้33ตอนนี้คือแจ30บอกเลยครับว่าทำไมผมต้องมาไลฟ์ใน TikTok นะครับเพราะว่าใน TikTok มันมีส่วนลดของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นในเพจก็จะเป็นราคาเต็มเลยนะครับแต่หรือว่าถ้าใครอยากได้แบบเหมานะครับก็1ลังนะครับมี40หลอดตกแค่ 4,690 บาทนะครับแต่ถ้าใครอยากเหมาลังแล้วก็เอาแบบ หารกันอะไรเงี้ยไปแจกจ่ายกันในบ้านเราสามารถทักเข้าไปในเพจต้าวชอบได้เลยนะครับน่ารักมากครับผม พอนอนให้กำลังใจใช่ครับขายของเก่งมากขอบคุณครับ แม่สั่งได้730 บาทโอ้โหเยอะมากทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณหัวใจส้มนะครับ แม่สั่งยาสีฟันแล้วขอบคุณครับแต่ ถ้าหนูไลฟ์ต่อวันแรกคือปังมากใช่ครับแต่ว่าในต่อมันไม่มีราคาเหมาไงครับ แต่ใน เพจมันสามารถระบุได้เหมาได้อะไรแต่อันนี้คือไม่มีราคาเหมาเลย สวัสดี630นะครับ630ขอคนละ1ออเดอร์นะครับออเดอร์ยาสีฟันขอคนละ1ออเดอร์นะครับออเดอร์ไหนก็ได้นะครับหรือใครที่อยากสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันน้ำหอม TRB ต้าวหยองยาสีฟันต้าวหยองนะครับแล้ว ก็จะเป็นคอลลาเจน ท็อปนาลานนะครับ มีแต่ของดีๆนะครับวันนี้บอกเลยครับว่าทำไมผมอยากให้ยาสีฟันมาเร็วเพราะว่ามันจะได้มีตะกร้าหลายตะกร้าให้ทุกคนได้เลือกกันนะครับ สั่งกับลูก33ขอบคุณครับมันลงพร้อมลงขอบคุณครับไม่ที่พร้อมนะครับ หน้าอ้วนอยู่ สั่งแล้วครับ ขอบคุณครับ 640 ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะครับ ออเดอร์ไหนก็ได้นะครับ ที่ทุกคนอยากเลือกนะครับ ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจกดยาสีฟันก็กดได้เลยครับ คนละหนึ่งออเดอร์ น้ำหอมหนึ่งออเดอร์ อะไรก็ได้ครับที่อยู่ตรงหน้าสามอย่างนี้นะครับ คอลลาเจน น้ำหอม ยาสีฟัน กดได้เลย ขอคนละหนึ่งออเดอร์นะครับ ตอนนี้พี่ออคือแพ็คของแบบไม่หวาดไม่ไหว วันนี้สั่งแล้วครับ เดี๋ยวเงินออกจะสั่งยกลัง โอ้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ แม่ช่วยสั่งครับหนึ่ง ขอบคุณครับ ปังปัง ปังปัง พี่เจนกดหรือยัง พี่เจน พี่เจนเปลี่ยนภาษา เอ้ย เปลี่ยนชื่อครับ ขอเอายาสีฟันไปปากนะครับ โปรไฟล์ก่อน ใครเก่งมาก ขอบคุณครับ แม่ก็ใจอ่อนตลอดเลย ขอบคุณครับ 650 นะครับ ขอละหนึ่งออเดอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน ฝากกดไลค์แชร์นี้ให้ด้วยนะครับ ทุกคนอีก 140 อีก 140 อีก 140 ทุกคนอีก 140 ทุกคนเป็นสถิติใหม่ เอ้ย เป็นอะไรนะ สถิติใหม่เลยนะครับ เพิ่งไลฟ์ไป 33 นาทีได้ 63 บ้าน โปรเฟชชั่นแนลมาก เดี๋ยวมันแชร์ไลฟ์ยังไง มันแชร์ไลฟ์ยังไง อ๋อ แชร์อยู่นี่ แล้วก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองด้วย อินสตาแกรม มากลับมาแล้วนะครับทุกคน แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองแล้วนะครับ เพื่อให้ทุกคนคนดูเข้ามาดูในไลฟ์นี้นะครับ น้องไปไสละ น้องออกไปกับแม่นะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผม ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากนะครับ ที่กดให้นะครับผม ใครที่อยากฟันขาว ใครที่อยากฟันเยอะสวยเหมือนผมนะครับ บอกเลยครับ ต้องยาสีฟันต้าวหยองนะครับ ยาสีฟันต้าวหยองเท่านั้นนะครับผม เป็นแบบพกพาง่ายนะครับผม 50 กรัม สามารถพกพาขึ้นเครื่องได้ ใครที่เดินทางแบบเครื่องอะไรอย่างงี้ก็สามารถ ซื้อได้นะครับ หรือว่าใครอยากแบบตัวหอม ไอ้เต้าตัวหอมอะไรอย่างงี้ ก็สามารถกดได้เลย น้ำหอมสองแบบนะครับ สีดำผู้หญิง เอ้ย สีดำผู้ชายนะครับ สีแดงผู้หญิง แต่ถ้าใครอยากผิวพรรณดีนะครับ ต้องคอลลาเจน ท็อปนารา ท็อปนาราคอลลาเจนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ตอนนี้ 149 แชร์แล้วนะครับ น้ำใสกาฬสินธุ์ พ่อค้าน่ารักมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่ช่วยกดสนับสนุนพ่อค้าตัวน้อย ซีอีโอตัวน้อยนะครับ ทำไมไม่ช่วยกันกดนะครับ ลูกหนูลูกจะได้อวดพ่อตอนพ่อตื่น น่ารักมาก ใช่ ผมต้องอวดแน่นอน น้องขายเก่งมาก ขอบคุณครับ คนละหนึ่งออเดอร์นะครับ เสียงโมเน่ ซีอีโอน้อยขายเก่งมากครับ ใครจะอดไหวต้องอุดหนุนแล้วครับ ขอบคุณครับ ต้องอุดหนุนนะครับทุกคน ขอบคุณครับ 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 ตอนนี้ตะกร้าเราฮอตเท่าไหร่แล้วครับทุกคน ยังไม่ได้ดูเลย อ๋อ ตอนนี้จะฮอตแล้วครับ เอ้ย ตอนนี้จะฮอตถึง 100 แล้วครับ ตะกร้า 777 บาทนะครับ คือการที่ยอดคนดูยาสีฟันตอนนี้คือ 6,500 เพราะว่าผมปัก อะไรนะ ปักหมุด ยาสีฟันมีสองโปรนะครับผม 33 นะครับ 777 บาทนะครับ คนดูนะครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมี 11 นะครับ ซื้อหนึ่งได้หนึ่งนะครับ ในราคา 259 บาทนะครับ คุณลูกค้า สวัสดีครับ สิบ่ได้ซื้ออีกติบ่คะนะ ซื้ออีกเลยครับ แม่โดนัท ยาสีฟันฮอตหมดเลยเนาะ ใช่ครับ ตอนนี้คือยาสีฟันของเราแบบฮอตมากๆ นะครับ ฮอตแบบมากๆ เลย ว้าว ปังมาก ตอนนี้ฮอต 86 แล้วนะครับ ตอนนี้ของเราฮอตแบบฮอตสองตะกร้าเลย สั่งแล้วครับ สองออเดอร์กำลังใจครับ ขอบคุณครับ โอตีของแม่ใช้หมดแล้วครับหลวงพ่อ ขอบคุณครับ ซื้อแล้วครับ หนึ่งแถมหนึ่ง ขอบคุณครับ เลือกเลยค่ะ เดี๋ยวซื้อเลยครับ ซื้อซอยบักหล้านะครับ ยาสีฟันบักหล้าดีดีเด้ ถ้าผู้ใดซื้อไปใช้แล้วนี่ ยามเว้าแบบเปิดความมั่นใจ หอมออกมาจากปากเลยครับ บ่ได้หอมออกมาจากปากเทื่อเดียวเด้อเอื้อย หอมออกมาจากใจเลยครับ ซื้อแล้วครับ หนึ่งหนึ่ง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ พ่อค้าขายเก่งมาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แม่ม่อนมาสั่งเด้อ สั่งไปผู้ไลฟ์สด ไลฟ์นี่รอบที่สองแล้ว บ่ทันจะ